ไม่มินิแล้วฮะ อันนี้เป็น แอล ดี สิบสี่ ครับขับเบสข้างละ สี่ดอกเป็นแปดดอกครับ นี่ Bose แอล ดี สิบสี่ฮะ ครับ ฟังฟังเพลงก่อน เดี๋ยวนะ
หรืออ้ายนั้นเมื่อก่อนคำกำก่อนเจ้าผู้จรจากลา คิดฮอดแท่นามือสักการเรนู
ยังยัง ยัง โอ้
มือถือธูปเทียนเวียนวายมาไล่คู่
อันนี้นะครับ ลืมแนะนำครับชุดนี้อยู่ที่เอ่ออยู่ไสครับไอ้
ทางงานมาเที่ยงครับฟังแดง
<laughs> หลบกล่องยังเสีย อยู่อำเภอนากลาง
เพื่อหน้ากลางครับจังหวัดหนองบัวลำพู
จังหวัด หนองบัวลำพูนะครับ ชุดนี้ เอ่อเจ้าของเป็นที่แสบ
สองอยู่ไต้หวันครับ
โอ้ย่ำได้สิบ่คนบ่ต้องมากเนาะโอนได้เงินมากก็พอแล้ว
เออโอนเงินมา
เนาะ เออของบ่พอหลายอย่างอยู่ นะครับ อันนี้เจ้าของเป็นอยู่ไต้หวันครับ ส่งเงินมาเฮ็ดเพิ่นไปโดนไปไอ้โอ้เพื่อนเพิ่นสู้ฟังไง
เว้ยปีนึงแล้วครับ
ปีนึงแล้วนะอันนี้ซื้อโดนไปครับ
ก็โดนแล้วครับโดนแล้ว
โอ้ยเพิ่นซื้อไว้ก้อนไปป่ะ
แม่น
โอ้
ซื้อไปเรื่อยๆ
ซื้อเขาเรื่อยๆครับ อาซิเม่ เบสแปดใบ เสียงกลางแหลมก็แปดใบ เพิ่งเอาออกมาปัดฝุ่นมั่งนี่
<laughs>
รับงานเด็กเถื่อป่ะเนี่ยครับ
บัวครับมีเวลา
โอ้มีเวลาเลยปวกจอไปแล้วนะปวกจอตู้ไปแล้ว นะครับในชุดก็จะมี นี่ เอ็กซ์ แอร์ สิบสองเอ้ยสิบแปดโอ้ อ่าปลั๊กไฟไมลอย อ่าคอร์ดิจิตอลนะครับ ชุดนี้เป็นมาราเน่ แล้วก็แอม power amp เสียงกลางแหลม เป็นสอง channel นะครับ A-Tech อ่าอันนี้เป็น Eurotech ไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ แอล ดี สิบสี่ ครับข้างละ สี่ตู้ครับเป็นแปดตู้ แต่พัดลมแห้งน้อยหนึ่งครับเพราะว่าแอมบิทน่ะ ความความร้อนมันสูงนะครับเจออากาศบ้านเฮาเนี่ย ต้องเอาชั่วไปก่อนครับ นะฮะชุดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแปดคูณแปดนะครับ อ่าส่วนตู้ก็แปด นะครับเดี๋ยวพาไปดูตู้ เอาแม่ไอ้เสียบสายยันเขาไป นี่ตู้นะฮะ ตู้ก็เบสแปดนะครับ เบสแปดตู้เสียงกลางก็แปดตู้ครับ เสียงเบส อ่าเนี่ยฮะมันจะมี สองลิ้น ลิ้นบนลิ้นล่างนะครับ ส่วนตู้กลางก็จะเป็นสิบสองนิ้ว นี่นะฮะ นี่เป็นสิบสองนิ้วนะฮะ บรรยากาศอยู่ในป่านะครับ บ่แม่น บ่บ่ได้ถือว่าป่าปานใดครับ ต้นไม้มันบ่มีใบหนาหนาร้อนครับกำลังจะเข้าเดือนเมษา เดือนหน้าก็เมษาแล้วนะครับ ทุกคนครับ เตรียมเครื่องเสียงไว้หรือยังครับ เตรียมรับฤดูร้อน นะฮะ
พัดลมมันออกมามาเมียบ
พัดลมมันต้องแห้งได้ บ้าน เอ่อ เสียงพัดลมครับ นี่ เดี๋ยว เรามาฟังเพลงกัน สักกรึบหนึ่ง นะครับไม่รู้จะเอาเพลงอะไร
กำลังสินอนคักคักเสียงแม่ที่รักก็เอิ้นมาดาเราจมเราปล่อยคอยว่าลูกไส้เพิ่นมันบ่เอาไหนต้นเหตุที่แม่คอยศูนย์จานกองทูนทูนมึงสิล่างตอนใดทั้งศูนย์แล้วก็ทั้งใจให้แอบจมในใจ
คือไหมนะ ปิดให้กัน
คือบ่ใส่ใส่อื่นซักก่อน เราบอกเบิดเพื่อนเบิดซ่านมีถ้วยกับจานสิบใบทอนีแซ่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออมเขียดโมบักมาริโอเองอย่าขี้คาน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาบขายสบอยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มันล้างถ้วยพ่อแท้หนอคุณแม่
ตั้งแต่แม่อุ้มท้องครองเจ้า บ่เคยจมเว้าป้อนข้าวบ่นับดูแล แม่ใส่ล้างจานเจ้าคือขี้คานขี้คานคักแน่ควรคิดแทนบุญคุณแม่ ล้างถ้วยให้แน่เด้อลูกลาเอ้ย
เราบอกเบิดเฮือนเบิดซ่านมีถ้วยกับจานสิบใบทอนีแซ่ไว้ตั้งดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออมเขียดโมบักมาริโอเองอย่าขี้คาน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร บัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาบขายสบายยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มาล้างถ้วยโพดแทนอคุณแม่
แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมือใด ย ไม้แก่ใกล้ ตายเหลือใจลูกสายใส่ยา บ่เห็นโลกแม่เจ้าคงบ่แค่คักแม่ที่ฝากถ้วยสิบใบกับสไลด์ลูกรัก คันบ่ลำบาก ล้างให้แม่ แน่
เราบอกเบิดเงื่อนเบิดซ่านมีถ้วยกับจานสิบใบทอนีแต่ไว้ตั้งโดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคือออมเขียดโมบักมาริโอเองอย่าขี้คาน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร ปัดเดี๋ยวนี้ สิซื้อให้หาขายสบอยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล้างถ้วย คนกำลังสีนอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มันล้างถ้วยพ่อแท้นอคุณแม่
แม่ จากสิอยู่ได้ฮอดมือได้ไม้แก่ใกล้ ตายเหลือใจลูกสายใส่ยา บ่เห็นลูกแม่เจ้าคงบ่แค่กับแม่ที่ ฝากถ้วยสิไปกับสไลด์ลูกรัก ท่านบ่ลำบาก ล้างให้แม่ แน่
อ่าเช็คไมค์ครับ วิธีปรับไมค์ก็คือก่อนอื่นนะฮะเราต้อง low cut นะฮะ low cut low cut เสียงก่อนนะฮะ low cut ก็คือตัวไมค์เราไม่เอาเบสอยู่แล้วครับ low cut แล้วก็ลองฟังดูครับว่า เสียงอ่ะมันจะเป็นยังไง เอาเลยเอาเลย
เช็คเช็ค เช็คหนึ่งสองเช็คหนึ่งสองสามสี่
นี่
โลหนึ่งสองเช็คหนึ่ง
โอเค ตัวเนี้ยเสียงก็จะอ่าเกือบได้ละ low cut เฉยๆก็เกือบได้ละ อ่าผมจะเอา mid low ลงนิดนึงนะครับ เอาไหมให้บอตัว
เช็คหนึ่งสองสามสี่โลโลหนึ่งสอง
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าโลโลหนึ่งสอง เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
อ่าลองลองใส่เอฟเฟกต์นะฮะใส่เอฟเฟกต์ เอาไหมให้
โลโลหนึ่งสอง โลโลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกโล
อ่าแต่ง
เช็คเช็คหนึ่งสอง
แต่งแต่งเอฟเฟกต์นิดนึง
โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้า
Low shelf low shelf effect นะครับ คือผมผมไม่อยากให้มันทำงานที่ mid low กับเบสนะฮะ ผมจะ shelf shelf มันทิ้งไปนะฮะ คอมเพรสเซอร์กด on นะฮะ
โลหนึ่งสอง
เมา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 
โลหนึ่งสองสามสี่ห้าโล
เมาลั่น
เช็คเช็คหนึ่งสอง
เอาไปครับ
โลโลหนึ่งสอง โลหนึ่งสองสามสี่ห้า โลโลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ผมอยากได้แรมอีกหน่อยอ่ะ
โลโลหนึ่งสอง โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โลเช็คเช็คหนึ่งสอง
เอาโอเค วิธีปรับไมค์คร่าวๆนะครับ ก็ เอ่อแต่แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่หูฟังนะครับ แล้วแต่เราได้ยินแล้วก็แต่ละแล้วแต่เราชอบครับพูดง่ายๆชุดนี้ก็ประมาณเนี้ยสิบสามนาที
ย่างเอ้ยกระต่ายน้อยต้น
เอ้ามืดเราตัวนี้หันมาทีเดียว เนาะโอเคไป เดี๋ยวก๊อปไม่ให้